พระสารีบุตร เป็นเลิศในด้านธรรมะที่เป็นโลกุตระไง ท่านเก่งตรงนี้ท่านจึงได้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา เก่งในพระธรรม พระสารีบุตรมีความสามารถด้านเจโตปริยญาณไหม ไม่มี พระพุทธเจ้าถามเลยว่าอ้าว สารีบุตรบอกตถาคตแสดงธรรมเลิศเนี่ยเธอล่วงรู้วาระจิตของพระผู้มีพระภาคเหรอ ถึงได้บรรลือสีหนาฏ ขนาดนี้ พระสารีบุตรบอกข้าพระองค์ไม่มีพระเจ้าข้านะเห็นนะ พระสารีบุตรไม่ได้ล่วงรู้วาระจิตของใคร แต่พระสารีบุตรสั่งสมสุตตะพระธรรมของพระศาสดา เชี่ยวชาญชำนาญเชื่อมโยงต่างๆร้อยเรียงจัดระเบียบหมวดหมู่ได้หมด นี่คือเลิศ นี่ มือขวา นะอ่า พระโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้าย มีฤทธิ์แล้วเชี่ยวชาญชำนาญแล้วต้องฉลาดในการใช้ด้วย นั่นแสดงว่าพระโมคคัลลานะเนี่ยฉลาด นะ มีไหวพริบปฏิภาณ ดังที่พระศาสดาชมเชยพระโมคคัลลานะอยู่ ช่วงหนึ่ง โดยเทียบกับพระสารีบุตรด้วย คือสมัยที่ ลูกศิษย์ของ พระสารีบุตร มาเจอกับลูกศิษย์ของพระโมคคัลลานะ นะ มากันเยอะแยะมาต่างคนต่างมาเจอกัน ปุ๊บก็โอ้โหทักทายปราศัยกันเสียงดังอื้ออึง เสียงไปถึงพระพุทธเจ้า พระเจ้าทำยังไง ไล่ออกไปทั้งหมดเลย ไล่ลูกศิษย์ของพระสารีบุตรไล่ลูกศิษย์ของพระโมคคัลลานะ อุตส่าห์มาจะมากราบพระศาสดา โดนไล่ออก เป็นพวกเราเสียใจไหม เสียใจนะ ใช่ไหม โยมตั้งใจมากราบ ครูบาอาจารย์โดนครูบาอาจารย์ไล่ไปเนี่ย โอ้โหมีเคืองกันนะนะ อืมคงต้องมีการไม่มาเหยียบวัดกันบ้างละ นะ แต่นี่พระศาสดาไม่มี ไม่มีใครกล้าคิดอกุศลหรือกล้าตำหนิพระศาสดาถูกต้องไหม เพราะพระองค์ไม่มีกิเลสแล้ว การที่ท่านตำหนิ เออเราต้องมีข้อผิดแน่นอน และนั่นมันคือประโยชน์แก่เราแล้ว อืม เป็นลาภแก่เราแล้วที่พระศาสดาทรงตำหนิ นะ พระศาสดาก็ถาม พระสารีบุตรว่า เนี่ย ขณะที่ตถาคตเนี่ย ไล่สัทธิวิหาริก ของเธอออกไปเนี่ยลูกศิษย์ของเธอออกไปเนี่ย เธอคิดยังไง เห็นไหม อ่า มากันเยอะแยะไล่ไปหมดเนี่ย ปุ๊บเนี่ยต้องมีคนคิดละ พระสารีบุตรก็คิด พระโมคคัลลานะก็คิด พระพุทธเจ้านั่งดูเฉยๆ นั่งดูวาระจิต พระสารีบุตรคิดอะไร พระโมคคัลลานะคิดอะไร ก็ถามพระสารีบุตรเลย นะ พระสารีบุตรว่ายังไง ไม่กล้าโกหกอยู่แล้วใช่ไหมพระเจ้ารู้แน่นอน พระสารีบุตรบอก เห็นพระผู้มีพระภาค ทรงขวนขวายน้อย แสดงว่าพระองค์เนี่ยขวนขวายน้อยแล้ว ต้องการประกอบสุขวิหารธรรมในปัจจุบันสงสัยต้องการความสงบ นะ ข้าพระองค์ก็เลย นะ ขวนขวายน้อยบ้าง ก็เลยนิ่งบ้าง อืม พระศาสดาคง ขวนขวายน้อยแล้วล่ะ ต้องการประกอบสุขวิหารธรรม นิ่งๆแล้วล่ะงั้นเรานิ่งบ้าง <coughs> พระเจ้าว่ายังไง จงรอก่อนสารีบุตรเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน เพราะพระสารีบุตรนี่ ชำนาญในการเข้าสมาบัตินะ อืม เดี๋ยวจะเข้าสมาธิไปซะก่อนนะ อืม จงรอก่อนพอบอกสารีบุตรรอหันไปถามโมคคัลลานะ เมื่อสักครู่เนี่ยที่ตถาคตไล่ลูกศิษย์เธอออกไปเนี่ยเธอคิดยังไง พระโมคคัลลานะคิดไม่เหมือนพระสารีบุตรเนี่ย และคิดแบบตรงข้ามกันเลยนะ เห็นพระผู้มีพระภาคทรงขวนขวายน้อย ต้องการประกอบสุขวิหารธรรมในทิฏฐธรรม เห็นไหมดูทั้งสององค์ ไม่มีการคิดอกุศลต่อครูอาจารย์ของตัวเองเลยเห็นไหม เป๊ะมาก อืม มีแต่มองมุมกุศลหมดเลย พอบอกอย่างนี้แล้วบอกข้าพระองค์กับสารีบุตรเนี่ย จะช่วยกันสั่งสอนภิกขุต่อไป พระศาสดาว่าไง นะ รับรองคำพูดของพระโมคคัลลานะ แล้วมาบอกพระสารีบุตรว่ายังไง อย่าให้ความคิดนี้เกิดขึ้นกับเธออีกนะ โอ้โห เป็นยังไงล่ะเห็นไหม อืม นั่นก็แสดงว่ารับรองคำพูดของพระโมคคัลลานะแล้ว เมื่อพระศาสดานิ่ง แล้วพระองค์ก็เคยสรรเสริญ พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ ว่าเป็นตัวอย่างให้กับภิกขุทั้งหลายได้เนี่ยเป็นตราชูได้ นะ เป็นเครื่องชั่งเครื่องตวงเครื่องวัดได้ ต้องไม่ขวนขวายน้อยละ ต้อง ช่วยกันอบรมสั่งสอน บอกสอน เท่ากับว่า ความคิดอันนี้ดีกว่าอันนี้ แต่ด้วย ทั้งสองก็เป็นอรหันต์ทั้งคู่ ก็ ไม่มีปัญหาใดๆนะ ไม่มีกิเลสมานะกลุ่มลุม นะ ความเห็นเกิดขึ้นมาก็ สักแต่ว่าความเห็นละ ซึ่งในความละเอียดของความเห็นอันเนี้ยที่อันไหนจะเลิศอันไหนจะประเสริฐ พระอรหันต์ไม่มีความสามารถ ที่จะตัดสินตรงนี้ได้ ต้องเป็นอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะ พระผู้มีพระภาคจึงต้องทรงชี้แบบนี้ดีแบบนี้ไม่เอา นี่ขนาดขนาดอัครสาวกนะ แล้วนับภาษาอะไรกับ พวกเรา หรือสาวกในปัจจุบัน จึงบอกว่า โอวาทใดๆก็ตาม โอวาทของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ เลิศที่สุด